ดูนะคะรถใครมาเป็นคันแรกนะคะ รถใครรถใคร สวัสดีค่ะเราอยู่หน้าบ้านลุงพลป้าแต๋นนะคะกกอกสเตชันสวัสดีค่ะรถใครมาเป็นคันแรกเนาะ มาดูกันนะคะว่ารถผู้ใด ป้าแต๋นเหรอ ใช่ป้าแต๋นนะ รถน้าต่ายอ๋อ โอ้ป้าแต๋นมาแล้วค่ะ ป้าแต๋นก็มาเหรอ
มาแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เห็น
หัวใจให้รัวๆนะ
โอ้ยไม่เห็นป้าแต๋นเลยไม่ทันเลย
ป้ามาแล้วนะป้ากลับมาแล้วนะทุกคนนะป้ากลับเข้าบ้านแล้วนะส่งหัวใจมาให้ป้ากันเยอะๆนะ
เสร็จครับ
ส่งหัวใจมาให้รัวๆนะครับส่งหัวใจมาให้รัวๆนะให้กำลังใจป้ากันครับ
ดู เสร็จด้วยนะ
ป้ามาแล้วครับ
เป็นไดเมื่อยบ่
ป้าเข้าบ้านแล้วนะป้าเข้าบ้าน
เหม็นขี้ไก่
โอ้ย
แล้ว
เหม็น
บ้านลุง
ป้าเข้าบ้านครับขอน้ำ
เหม็นอยู่ละ
ทานข้าวด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะเป็นรถ
โอ้เห็นเรา
โอ้ยกดหัวใจรัวฮัลโหล
หน้าตายนะคะ มากับป้าแต๋น
กดหัวใจรัวๆนะคะ
รอชมคันต่อไป
บ๊ายบาย
คันที่สองนะคะคันที่สองที่มาถึงคือรถของลุงจิมนะคะ
ตอนนี้มีรถอีกคันหนึ่งตามเข้ามาแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นใคร
คันที่สามรถใครเนาะคันที่สาม
รถพ่อฟื้นนี่
รถพ่อฟื้น
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่มีรถ
ถูกแล้วถูกแล้วรถเขาคืน ได้
สามคันแล้วนะคะที่มาถึง หนึ่ง รถน้าเสริม
จันยา ชโย
มีป้าแอลนะ
รถน้าเสริมมาพร้อมป้าแต๋นสองรถลุงจิมมาพร้อมบ่าวนุ
พักผ่อนบ้างนะคะป้า
สามพ่อฟื้น พ่อบ้านแม่
พรุ่งนี้วันพระ
พ่อบ้านป้าคำใสนะคะ คันต่อไป
จะได้
คันที่สี่
ใส่บาตร
คันที่สี่รถหนูนาสลีน่าใช่ไหม
บ่าวนุกลับมาแล้วนะบ่าวนุกลับมา
สลีน่าหนูนา
<laughs>
สี่คันแล้วนะคะ
ใครมา
ยูทูบเบอร์เรา
รถคันนี้เป็นของใคร รถเพื่อนเราหรือเปล่า
ยูทูบเบอร์เรามาเพื่อนเรามาอีกแล้ว
ฮะ รถนี้ไม่คุ้นเลยนะสีนี้
เหรอ
อันนี้เป็นรถใคร
รถเพื่อนพวกเรานี่แหละ ยูทูบเบอร์นี่แหละฮะ
แต่สีรถไม่คุ้นไง
เนี่ย
สีรถไม่คุ้นเลย
โอ้ยแล้วก็รอเพื่อนๆนะคะนี่คันที่เท่าไหร่แล้ว คันที่ห้า
อ๋อ
นั่น โกโกไลท์
โกโก้ไลท์
อ๋อก็ว่าอยู่รถไม่คุ้นใช่อ่ะ
โกโกไลท์มารถใครลูก
มารถใครลูก
มารถใครครับ
อ๋อรถกัปตันมันคือมันเลยสีกัน
โกโกไลท์มารถกัปตัน สีไม่คุ้น
รถกัปตัน
รถกัปตัน
ทำไมเสียงดังเหิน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 
กับ รถกัปตันสีไม่คุ้นเลยนะคะ
กัปตันมาขี่โกโก้ไลน์
ไม่เคยเห็นรถกัปตันกลางคืนใช่ไหม
เราไม่เคยเห็นกลางคืนนะไม่แปลก
เราเคยเห็นแต่กลางวันนะ
เราเคยเห็นเราก็เลยแปลกใช่ไหม
เพราะว่า ปกติเราเจอกัปตันตอนประมาณ8 โมงเช้าถึง
ใช่
5 โมงเย็น
5-6 โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
ฮะตกใจ
เอานะคะ
พอมากลางคืนเราก็เลยงงสี
คันที่ห้าเป็นรถกัปตัน
คิดว่า
มันไม่
จ้า
รถใคร กัปตันนะคะกัปตันดังที่มาจากสภ
มาจากสภ.
ยาย
กกตูมไม่เคยเห็นรถกัปตันกลางคืน
สมอน
อ๋อมีโจ้มาด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ คืนนี้
มีโจ้กลับมาด้วยแล้วก็มี
โอ้ย
เอาละ กัปตันดัมซิ่ง ทำงานแต่เช้ายันดึกเลยนะคะปกติกัปตันกลับ5 โมงเย็นวันนี้กลับ5 ทุ่มนะคะ
อ้าว FC ค่อยหายหมด
อ้าวอีกคันหนึ่งนะคะ
ไอ้นั่นไงอนุวัฒน์อะไร
พี่อนุวัฒน์01ค่ะ
พี่อนุวัฒน์01
คันนี้รถพี่อนุวัฒน์01นะคะ
มาแล้วนะคะทุกคนนี่มาแล้ว FC หายหมดเลยเห็นบอก อ๋อสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
คันที่6คันสุดท้ายหรือยังคะมีใครมาอีกไหม
อยู่ที่นู่น แม่พ่อไปไหน
อ๋อหมดเลยเนาะไม่มีแล้วเนาะพี่เอ็นี่ หมดแล้วนะคะไม่มีรถอีกแล้วเนาะ โอเคค่ะ กุดไนท์นะคะคืนนี้ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับกกอกสเตชันด้วยค่ะ